เปิดกรรมเมฆวินัยไกรบุตร อดีตชาติลงทัณฑ์บริวารหนัก อึ้ง อาจารย์ไพศาล แนะขอขมาหนึ่งคนมุสลิม จากกรณีดาราดัง เมฆวินัยไกรบุตร ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง และรักษาไม่หาย ทางด้านเพื่อนอย่างหนุ่มคงกระพันก็ได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับอาจารย์ไพศาลแสนชัย ซึ่งล่าสุดนะครับ หนุ่มคงกระพันและภรรยาของเมฆวินัยไกรบุตร ได้พูดคุยกับอาจารย์ไพศาล ผ่าน YouTube ช่องหนุ่มคงกระพัน Official โดยอาจารย์ไพศาลได้บอกว่า เมฆเหมือนทำกรรมอะไรไว้ ทำให้เป็นตุ่มน้ำพองรักษาไม่หาย เป็นเพราะอดีตชาติที่เจอมาจากบุพกรรมเก่า ในสมัยอยุธยาตอนปลาย พระเจ้าเอกทัตเปิดให้อำนาจกับเมฆ เมฆใช้อำนาจทางดี สร้างวัด สร้างโบสถ์ สร้างมัสยิด แต่เมฆใช้อำนาจในทางที่ผิด ทำโทษบริวาร จับขังในที่มืด อดอาหาร จำกัดการถ่ายหนักถ่ายเบา ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน จนเสียสุขภาพ โดยแนะนำให้ไปขอขมากรรม กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ต่อมาทีมข่าวช่องแปดนะครับ ได้ไปพูดคุยกับอาจารย์ไพศาล โดยอาจารย์เล่าให้ฟัง ในรายการของคุณหนุ่มคงกระพัน วันนั้นของเมฆมาด้วย โดยตนบอกไปหมดแล้ว ว่าเจ้าตัวทำกรรมอะไรมาบ้าง ล่าสุด มีชาวอิสลามอีกหนึ่งคน เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเมฆ ตนก็แนะนำให้ไปขอขมา และฝากช่องแปดมาบอกกับทุกคนว่า หนังสือที่ตนเขียนไว้เพื่อแจกฟรี แล้วมีคนเอามาอ่าน แล้วอัดเสียงลงโซเชียลเพื่อหารายได้ ขอให้หยุดทำ เพราะตนไม่ได้คิดจะหาประโยชน์ และไม่ได้คิดหารายได้จากทางนี้ และที่ยิ่งช็อกไปกว่านั้น คือมีการเปิดภาพของมือวินัยไกรบุตร เหมือนกับศพ ใช้เข็มดูดน้ำเหลือง และยังเผยอีกสี่เจ้ากรรมนายเวร คลิปนั้นนะครับ หนุ่มคงกระพันได้พาเอ๋ภรรยาของเมฆวินัย ไปพบกับอาจารย์ไพศาลแสนชัย โดยอาจารย์ได้เปิดนิมิตพิศวง ไขปริศนาเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ เพื่อช่วยแก้วิบากกรรม โดยเอ๋นะครับ เผยว่าสามีป่วยมาจะห้าปีแล้ว ทุกวันนี้จะต้องดูแลโรคนี้ ที่หมอยังหาสาเหตุไม่ได้ อยู่ที่ร่างกาย บางคนเดือนเดียวก็หาย บางคน ห้าถึงสิบ ปี ยิ่งแข็งแรงก็ยิ่งหายยาก เหมือนถ้าเราแข็งแรง ภูมิในตัวก็แข็งแรงไปด้วย ซึ่งสามีเป็นคนแข็งแรงมาก พร้อมเล่าอีกว่า สามีเจ็บปวดมาก เพราะเป็นทั้งตัว ไม่มีจุดไหนว่างเว้นเลย ต้องนอนติดเตียงมาเป็นปีๆ สามีท้อจนไม่อยากอยู่ พร้อมกันนี้ เอได้เปิดภาพมือของเมฆวินัย และบอกว่า เหมือนเป็นมือศพ ต้องเอาเข็มจิ้ม และดูดน้ำอยู่ตลอดเวลา เป็นทั้งน้ำใส น้ำข้น น้ำเหลือง ตอนนี้ก็เป็นที่ก้น ที่หลัง เดินทางนานๆไม่ได้ ในขณะที่อาจารย์ไพศาลแสนชัย เปิดบุพกรรม โดยให้ไปไหว้พระห้าวัด เพื่อนิมิตว่ามีกรรมอะไร ก่อนเผยว่า ได้มีนิมิตเป็นบุพกรรมของเมฆวินัย ที่เทพเทวาหรือเทพเจ้าที่ดูแล เขาบอกว่าเป็นเพราะบุพกรรมเก่า ที่เกิดขึ้นมาสมัยพระเจ้าเอกทัต สมัยอยุธยาตอนปลาย สมัยนั้นเมฆวินัยเป็นคนต่างชาติ คนปากี อินเดีย เข้ามาค้าขายกับพระเจ้าเอกทัต ได้มาค้าขายดูแลคนในรั้วในวัง และนอกวัง สนองพระเจ้าเอกทัต และข้าบริพาร จนเป็นที่พอใจ พระเจ้าเอกทัตได้ให้อำนาจการเงิน บริวาร ให้คุณโทษแก่คนได้ เขาได้ใช้อำนาจสร้างประโยชน์ ทั้งในและนอกศาสนาพุทธ ต่อวัดวาอาราม บูรณวัดพนัญเชิง วัดศาลาบูร วัดพระญาติการาม นอกศาสนาพุทธไป บูรณมัสยิดกรือเซะ ที่ปัตตานี หลงอำนาจใช้อำนาจสร้างบาป ไปลงโทษบริวารของตัวเองเกินกว่าเหตุ ด้วยใจอคติ เขาจับขังบริวารไว้ ที่มืดที่แจ้ง ให้เขากินของแสลง กำจัดการนั่งนอนยืนเดิน กำจัดการถ่ายหนักเบา ขังจนเสียสุขภาพร่างกายและจิตใจ ทำโทษจึงสะสมค่อยปล่อยไป เจ็บป่วยก็ยังไปรักษาเขาอยู่ สมัยนั้นเขาชื่อยูโซะ เป็นพ่อค้าวานิช ด้านบุญท่านก็เกิดเป็นมนุษย์มาตลอด ไม่ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ด้านบาปกรรมที่ทำกับคนไว้ ส่งผลให้ได้รับผลกรรม คือวิบากที่เป็นโรคปัจจุบัน ก่อนเผยต่อว่า ต้องแก้วิบากกรรมนี้ให้หายก่อน ต้องทำหนักให้เป็นเบา และให้ยุติในชาตินี้ ไม่ให้ลามไปชาติหน้า คือไปขออโหสิกรรมกับคนที่ไปกระทำกับเขา มีทั้งหมดเจ็ดคน คนที่สำคัญทำกับคนดีมาก ไปกลั่นแกล้งเขาเจ็ดคน โดยสี่คนเป็นคนสำคัญ คือเสนาพ่วง ทหารเกิดมาชาตินี้เป็นพระ มรณภาพไปแล้ว ให้ไปอโหสิกรรมกับรูปเหมือน หลวงพ่อดี วัดพระรูป จังหวัดสุพรรณบุรี สอง ทิดแช่ม เป็นทหาร เกิดมาชาตินี้ คือหลวงพ่อสอน วัดป่าเลไล สุพรรณบุรี มรณภาพแล้ว ให้ไปขออโหสิกรรมกับรูปเหมือน สาม ทิดอุ่น เกิดมาชาตินี้ ชื่อหลวงปู่ถิน วัดป่าเลไล อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าเลไล ให้ไปอโหสิกรรมกับรูปเหมือน สี่ เป็นเกจิ รายการขอสงวนชื่อ เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งเรื่องความเหมาะสม ส่วนคนที่ห้าเป็นคนอิสลาม ชื่ออัสมีน เกิดมาชาตินี้ ชื่อฮับเสาะบาเฮง เป็นครูสอนหนังสือ อยู่โรงเรียนบ้านบานา ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ให้ไปขอพรหลวงพ่อดำ วัดมุจรินทวาปีวิหาร หรือวัดตุยง หนองจิก ปัตตานี ให้เปิดทางให้สำเร็จก่อน ให้นำดอกไม้ธูปเทียนไปอโหสิกรรม ส่วนที่ทำนอกศาสนาพุทธ ให้ไปทาสีมัสยิดที่จืดจางหนึ่งแห่ง และทาสีที่วัดหนึ่งวัด ที่ศาลาบริเวณวัดก็ได้ จากนี้ยาไหนที่ไม่ถูกจะถูกขึ้นมา จะทำลายกำแพงกรรมที่กั้นไว้ เขาบอกถึงชาติหน้า วินัยไกรบุตรจะเกิดเป็นใคร อยู่ไหน พศเท่าไหร่ ให้รักษาตัวให้ดี อายุถึงแปดสิบโน่น ถึงจะสิ้นบุญชาตินี้ รักษาตัวให้ดี แก้ไขให้ถูกต้อง ด้านคุณเอ๋ภรรยาของวินัยไกรบุตร ถามต่อว่า ทำไมชาตินี้ตัวเองต้องเกิดมาดูแลเขา โดยอาจารย์ไพศาลบอกว่าชาติก่อน เป็นผู้ชายเป็นชาวไทย ค้าขายด้วยกัน ชื่อนายพุ่ม มีความเจ้าชู้มาก ฆ่าผัวมันเสีย เอาเมียมันมา เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ